Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆดีน่ารักทุกคนเลยครับ โอ้เย่อยู่กับผมเองครับไมกี้แล้วไอทิสนกน้อยคู่ใจของผมเอง ภายในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งการอัปเดตนะครับที่เมื่อเช้าเนี่ยผมลงคลิปของตัวเอ่อ Black Rose ใช่ไหมแบ็คโกคู Black Rose นะครับหรือโกคูโรสแล้วแต่จะเรียกกันเลยนะครับณเวลานี้นะครับเป็นเวลาบ่ายโมงที่มีตัวละครใหม่ให้เราได้สุ่มกันอีกแล้วนะครับตัวละครนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยว้าไปเลยอ่ะมาที่ summon นะครับตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าดารุยนะครับถ้าผมเรียกไม่ผิดนะแต่ที่แน่ๆนะครับที่ผมจำได้เลยเนี่ยคือตัวละครนี้นะครับมาจากอนิเมะเรื่องนารูโตะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรานะครับทำการสุ่มไปเลยนะครับสิบแพ็คเอ้ยแพ็คแรกไม่ใช่สิบแพ็คสิบครั้งอ่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับไอเหมือนว่าผมจะใช้ดวงหมดแล้วหรือเปล่าเอาเดี๋ยวนะ เกมดีมีความกระตุกอ่าแอสตาแอสตาก็ยังไม่ใช่อ่ะ โอเคงั้นผมจะ re-speed เอาแล้วกันนะครับว่าจะหมดไปทั้งหมดกี่แพ็คนะครับเพื่อนๆโอเคแพ็คแรกไม่ได้นะครับจัดไปอีกสิบครั้งครับเพื่อนๆอ๋อแพ็คที่สองก็ยังไม่ได้ <laughs> เริ่มมีความท้อๆแล้วนะอ่าจัดไปอีกแล้วกันทำไมมันออกยากจังเลยอย่าบอกว่าผมใช้ดวงหมดกับไอ้โกคูแบ็กแล้วหรอเออเริ่มยากเลยนะเนี่ย โอเคครับตอนนี้เริ่มเข้าสู่แพ็คที่สี่แล้วนะครับผมว่าผมต้องได้สุ่มครบหกแพ็คแน่เลยจนได้การันตี <laughs> เริ่มมีความท้อแล้วอันนี้แพ็คที่สี่แล้วนะครับเพื่อนๆ แพ็คที่สี่ก็ยังไม่ได้เออ ต่อไปแพ็คที่ห้าครับ <laughs> เริ่มจะหมดความตื่นเต้นแล้วอย่าบอกนะว่าแพ็คที่ห้าถ้าถ้าเกิดว่าออกแพ็คที่ห้านี้ก็ยังแบบว่ายังพออารมณ์อร่วยกันได้นะครับแต่จะไปออกแพ็คที่หกเป็นการันตีเนี่ยอาจจะไม่ไหวแล้วนะ โอเคครับตอนนี้แพ็คสุดท้ายนะครับถ้าผมสุ่มไปเนี่ยผมจะได้การันตีนะครับก็คือครบเอ่อหกสิบครั้งหรือสุ่มครบสองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับอ่ะตอนนี้ก็ไม่น่าจะตื่นเต้นแล้วล่ะก็เปิดไปเรื่อยๆเลยแล้วกันครับเพราะว่ายังไงมันต้องออกแล้วแหละเออมันหกแพ็คแล้วนะถ้าไม่ออกหกแพ็คนี่คือแบบเฮ้ยหรือว่าผมนับแพ็คผิดผมจำได้ว่าแพ็คเนี่ยมันแพ็คที่หกนะเพื่อนๆอ่ะสุ่มไปครับ มาไหมลูฟี่โอ้โหลูฟี่ แม่เจ้าอ่ะออกแล้วไม่ตื่นเต้นเลย <laughs> ไม่ตื่นเต้นเลยได้การันตีแหมไหนดูหน้าตาหน่อยสิไอตัวที่อุตส่าห์ทำให้ผมต้องแบบเสียเงินเพชรจนได้ระดับการันตีมันจะเป็นแบบไหนนะครับอ้าวอยู่แถวเกือบบนๆเลยอ่ะมาสวมใส่ดูนะครับโกคูแบ็กนะครับเออโอเคเดี๋ยวเราจะตัดเข้าสู่ช่วงรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับผม และก็ขอกราบสวัสดีนะครับเหล่านินจาทั้งหลายหรือเด็กหนุ่มนะครับผู้ที่อยากจะเป็นโฮคาเงะกันทุกคนเลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ใน Story Mode นะครับโลกของเอ่อนารูโตะนะครับหรือหมู่บ้านโคโนฮะนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครที่เราจะมารีวิวกันนะครับก็คือดารุยนะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเออราคาก็แพงพอสมควรนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นเพราะงั้นผมจะเอ่อทำการเดี๋ยวนะอ่ะผมกด skip แล้วกันกด skip ไปนะครับเงินก็น่าจะมีพอพอดีนะครับอ่ะอัพไปนะครับวางได้พอดีนะครับอืมซึ่งราคาวางเริ่มต้นนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่ามันอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้านะครับเมื่อกี้เนี่ยผมกด skip ไปนะครับเลยมีเงินพอที่จะวางได้พอดีนะครับเรามาดูเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับ damage ของพี่แกนะครับสตาร์ทอยู่ที่หนึ่งร้อยห้านะครับแล้วก็เอ่อ speed นะครับอยู่ที่เจ็ดนะครับระยะการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สิบห้านะครับวางเริ่มต้นนะครับเป็น เอ โอ อี เลยก็ถือว่าดีนะครับอัพขั้นต่อไปนะครับใช้เงินอยู่ที่ สี่ร้อยนะครับส่วน speed เอ่อไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับระยะการโจมตีไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ damage จะเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ แปดสิบห้า เท่านั้นเองนะครับช่วงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะวางบูมาไปก่อนแล้วกันอ่ะวางไหมครับแล้วก็อัพไปสักขั้นหนึ่งสำหรับบูมาอัพไปนะครับ อ่ะอัพไปนะครับตอนนี้ก็ยังถือว่ามันเอาจริงๆมันก็กันได้เลยครับแต่ผมมองว่าตัวนี้อืมจริงๆตอนนี้ยังไม่เห็นเรื่องความโหดเลยนะครับว่าพี่แกเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับก็ว่าอยู่รีวิวมาตั้งนานทำไมไม่มีเอฟเฟกต์ <laughs> ผมปิดเอฟเฟกต์ไว้ครับโอเคเรามาเริ่มใหม่สรุปว่าการโจมตีนะครับก่อนที่รูปแบบการโจมตีจะเปลี่ยนไปเนี่ยพี่แกจะโจมตีเป็นสายฟ้าอ่ะเป็นสายฟ้าสีฟ้าแบบนี้ก่อนนะครับยังไม่ได้ใช้แบบว่าสายฟ้าสีดำอะไรของพี่แกนะอ่าดูนะครับผมจะอัพอีกขั้นหนึ่งเลยกันรูปแบบการโจมตีจะเปลี่ยนไปนะครับอัพไปครับปึ๊บระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นมากนะครับแล้วตอนนี้การโจมตีเป็นอะไรครับเอ้ยวิชาน้ำนี่ เหมือนว่าพี่แกจะปล่อยน้ำนะครับแล้วก็เคลือบด้วยสายฟ้าอีกทีนึงนะเออดูนะปล่อยน้ำไปครับแล้วเคลือบด้วยวิชาสายฟ้าอีกเฮ้ยถือว่าเป็นการ combo ที่ดีเนี่ยอันนี้ก็อัพบูมาไปก่อนนะครับโอเคเรามาดูที่ damage ปัจจุบันตอนนี้นะครับสำหรับเลเวลหนึ่งนะครับทวนอีกทีว่าเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ damage อยู่ที่สามร้อยนะครับ speed damage นะครับอยู่ที่เจ็ดนะครับระยะการโจมตีอยู่ที่ยี่สิบสี่นะครับผมช่วงนี้ก็อัพบูมาไปอีกนะครับอ่ะที่ผมชอบพี่ผมชอบนะวิชาที่แบบว่าใส่น้ำไปก่อนแล้วก็เคลือบด้วยสายฟ้าอีกทีนึงอ่ะถือว่าเป็นการ combo นะครับพลังธาตุที่โอเคเลยอ่ามาดูกันต่อนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมจะเริ่มอัพเป็นขั้นที่สามแล้วนะครับเอ่อ speed เนี่ยเหมือนจะกว้างขึ้นนะครับอืมเอ้ยไม่ใช่ speed ระยะระยะการโจมตีเนี่ยเหมือนจะกว้างขึ้นแต่ speed เท่าเดิมนะโอเคอัพไปนะครับเห็นไหม speed นะครับอยู่ที่เจ็ดเหมือนเดิมนะครับระยะการโจมตีอยู่ที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับส่วน damage เนี่ยพุ่งขึ้นไปอยู่ที่สี่ร้อยเลยนะครับผม <laughs> และดูบอสหลุดไปเดี๋ยวนะน่าจะไหวอยู่ใช่ไหมดีโออ่ะดีโอน่าจะไหวอยู่นะครับเอาดีโอ save ไปเดี๋ยวผมจะอัพเป็นขั้น max เดี๋ยวอัพไปกี่ขั้นเนี่ยสามขั้นยังแค่ครึ่งหลอดเองเหรออัพอีกนี่ครับ อัพไป อา แปดร้อยเมื่อกี้ผมอัพไปแปดร้อยนะครับตอนนี้นะครับ damage ของพี่แกเนี่ยพุ่งมาที่ห้า ร้อยสี่สิบ นะครับ speed เร็วขึ้นแล้วนะครับ ตอนแรกมันอยู่ที่ เจ็ด นะครับ cooldown อยู่ที่ เจ็ด ตอนนี้มาเป็น หกจุดเก้า นะครับ ระยะการโจมตียังคงเท่าเดิมครับ อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย อันนี้ไง พี่แกจะเปลี่ยนเป็น Black Lightning แล้วนะครับ ผมอัพไปเลยนะครับ อ่า อุ้ยหน้า เอ โอ อี นะครับ จะเป็นทรงกรวยแบบว่ากว้างมากเลยนะครับ โอเค Black Lightning มาแล้วครับผม damage ของพี่แกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบห้า นะครับ speed ถือว่าเร็วพอสมควรได้ไหม ส่วนตัวผมยังถือว่าช้าอยู่นะครับ หกจุดเจ็ด เนี่ย อืม แต่ระยะการโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบห้า หรอ ก็ ก็โอเคนะ อืม damage ส่วน เออ จริงๆ ผมยอมรับในส่วนของ damage มากกว่านะครับ แต่เรื่อง speed เนี่ยผมยังถือว่าช้าไปนะครับเพื่อนๆ งั้นก็จะอัพ เอ่อ บูม่าไปแล้วกัน โอเค อัพบูม่าไปสักนิดนึงครับ แล้วก็อัพขั้น max นะครับ ใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แสดงว่าตัวนี้เนี่ย อัพทั้งหมดได้ หก ขั้นนะครับ อัพไปนะครับผม โอเค อัพเป็นที่เรียบร้อย อุ้ย นี่ไง มีเออเสือดำโผล่มาแล้วครับเพื่อนๆ เห็นไหมเห็นไหมดูเสือดำนะ มันเหมือนเสือดำใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยว คือมันสั้นมากเลย skill อะแล้วมองเห็นไม่ชัดอะอ่ามาเช็คสถานะปัจจุบันนะครับ หลังจากที่อัพ max ไปแล้วเนี่ย ตอนนี้นะครับ damage ของพี่แกนะครับอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบห้า นะครับ speed นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้า หรือประมาณ หก วิด้วยกันนั่นแหละอ่ะระยะการโจมตีอยู่ที่ ยี่สิบห้า เรียกได้ว่าไม่ทิ้งห่างมากนะไอเรื่องระยะเนี่ย ในส่วนของ damage ก็ถือว่ายอมรับกันได้นะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยห้าดาวนะครับ damage ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ เจ็ดแปดร้อย นะครับอืมคือเราเห็นกันจนเบื่อแล้วนะ เจ็ดแปดร้อย เนี่ยก็ถือว่าไม่ทิ้งห่างจนเกินไปนะครับสำหรับมาตรฐานที่ ห้า ดาวควรจะทำได้นะครับผมงั้นผมจะลองวางแบบเยอะๆดูเป็นไงอ่ะลองวางเยอะๆดูนะครับว่ามันจะแบบเอ้ยดูเท่ขนาดไหนนะเพื่อนๆอ่ะมาตอนนี้นะครับบอสโอรูจิมารูนะครับก็มาแล้ว <laughs> บอสมาแล้วนะครับสำหรับบอสตัวนี้เออก็น่าจะเดี๋ยวนะดูเลือดก่อนนะไม่ได้ดูเลือดเลยเลือดอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ damage คิดๆรวมๆมาแล้วเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่มั้งอ่ะเดี๋ยวผมแบบว่าวางเพิ่มเลยแล้วกันจะได้แบบว่าเคลียร์ได้เร็วๆนะครับวางเพิ่มไป อันนี้อัพขั้นหนึ่งอ่ะขั้นหนึ่งอันนี้ก็อัพเท่าไหร่ดีอัพให้แบบมันมีผลต่างนะครับอันนี้ขั้นสามแล้วกันอันนี้ขั้นสามตัวนี้ขั้นหนึ่งอ่ะลองดูแบบผสมผสานไปนะครับระหว่างวิชาน้ำแล้วก็ Black Lightning เอ้าแตกแล้วเหรอ ยังไม่ได้โจมตีครบทุกตัวเลยอ่ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็รับตัววัตถุดิบไปตามระเบียบครับ